ผู้ชมคะกำนันหญิงท่านหนึ่งนะคะ ก็ไปทำบุญที่วัด ขากลับเนี่ยเจอคุณลุงคนหนึ่งเดินร้องห่มร้องไห้อยู่ริมทาง แล้วหลังจากนั้นโชคดีนะคะ ที่เธอเอะใจ เธอก็เลยชะลอรถดูชะลอดูปรากฏลุงปีนต้นไม้ค่ะ ผูกคอตายแน่ๆเลยจอดรถเลยแล้วก็รีบลงไปช่วย โดยมีลูกสะใภ้เนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้ค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ เหมือนจะผูกคอตาย
เหรอฮะ
ค่ะค่ะช่วยด้วยค่ะ ลุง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 คะ
เป็นยังไงคุณลุง บ้านอยู่ไหน
อยู่วัดนะ
บ้านอยู่ไหนครับ
อยู่วัดอยู่วัด
วัดข้างบนนี้เหรอ
ครับข้างล่างนี้
เออ แล้วเป็นยังไง มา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 
ไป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 
นี่มาจากโรงพยาบาลทำไมยังใส่เสื้อโรงพยาบาลอยู่อะ เออ ฮะ ทำไมยังใส่เสื้อโรงพยาบาลนี่มาจากโรงพยาบาลหรือเปล่า